สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาป่ากระเทียมนะคะ มาหาเจอป่ากระเทียมได้ไงก็ไม่รู้นะคะ นู่นดูสิ เห็นไหมนี่จะขุดไปปลูกที่บ้านนะคะเนี่ย
จะเอารากมันด้วยนะเนี่ย
หอ
มันจะได้รากไม่ได้
มกระเทียมไปหมด
มัน รากมันไม่ได้อะ
โคโรนาคงจะตายนะคะเนี่ย กินกระเทียมเยอะขนาดนี้
นี่ก่อน อุ้ยมันต้องไปขุดตรงตื้นๆนู่นนะมั้ง
โอ้ยต้นสูงมากเลยนะคะ ดูสิ
โอ้มันขุดไม่ได้ มันอยู่ลึกมันต้องไปขุดไอ้ต้นเล็กๆถึงจะได้
เพื่อนๆดูสิคะดูสิคะ
ไปหาเอาต้นเล็กๆตรงนู้นไป เอาต้นเล็กๆตรงนู้นนะ
เยอะมาก
ตามมา
สวยมากเลยค่ะ ดูสิ
เอาต้นเล็กๆมาเลยอ๋อนี่ตรงนี้น่าจะได้
ใครอยากได้มาเก็บเลยนะคะ
ตรงนี้น่าจะได้ต้นเล็กๆ
ดูสิคะก็แต่งตัวเสื้อสีแดงจะสวยเลยนะคะ มาเก็บกระเทียม
มาเก็บกระเทียมแล้วมาหาจีบหนุ่ม
<laughs> กี่โมงอะไรมันจะบ่าย 3แล้ว
เหรอ โอ้ยมาขุดกระเทียมเพลินจะไม่เห็นข้าวนี่เอาไปเยอะน้อยจะเอาไหมเนี่ย
ไม่
ไม่เอาไปปลูกเลยจะได้ขุดเผื่อ ไม่เอาเหรอ ไม่เอาก็ได้เดี๋ยวก็ข้ามมา กองท่วมหัวท่วมหัวเนี่ย ค่อยว่ากัน
มาฝั่งนี้สิคะ จะได้
นี่ เอาไปปลูกแค่นี้แหละค่ะปีหน้าค่อยว่ากันนี่รากมันโอ้โหขาว
นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ
นั่งตัดอยู่ที่เดียวนี่แหละค่ะเพื่อนๆโอ้ยมันเยอะเกินโอ้ย นั่งตัดอยู่ที่เดียวเมากระเทียมแล้วนี่ ครับ อะไร เดี๋ยวมาปาดก่อน ลูกชายก็จะเอามีด แม่ก็เดี๋ยวแม่ตัดเสร็จก่อนแม่เอามีดให้ อย่าวิ่งไปไกลละ มันสวยเกินค่ะเพื่อนๆนั่งตัดก็เมากระเทียมแล้วเนี่ยกลิ่นกระเทียมมันแรงเมากระเทียมแล้วเนี่ย เป็นยา เมากระเทียมจมูกก็จะเป็นน้ำมูกแล้วเนี่ยเมากระเทียมโอ้เยอะจริง ต้นอวบๆทั้งนั้นเลย ต้นมัน เอาไปฝากเพื่อน เอาแล้วไปเอาบ้านเพื่อนมากินคราวนี้จะต้องเอาไปฝากเพื่อน เขตเรามีเยอะมากเลยเขตมอนอยู่เนี่ยมีเยอะกว่า ทางนู้นอีก โอ้แถวนี้ เยอะมากนี่ ดอกมันเดี๋ยวเอาตรงนี้อีกนิดหนึ่งดีกว่า โอ้ตรงนี้นี่ในป่าไม่มีใครเดินมาหรอกในป่า อยู่ข้างในนี่ไม่มีใครเดินมาลุย กินได้สบายใจเลยทีนี้ ไม่ต้องเข้ามา โอ้ยดูสิอย่าลุยมาต้นกระเทียมมันจะโตกว่าหนูแล้วนี่มันเดี๋ยวมองไม่เห็นหนูอยู่ตรงนั้นแหละอ่ะ
Mama, lapis.
โอ้เอามา ตัดตรงนั้นอีกนิดหนึ่งโอ้ตรงนั้นมันดกมาก ไปตัดตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มันดกจริงๆโอ้ ดกมาก ไหนล่ะ สมาร์ท เอาเสื้อปิดกระเป๋าแม่ไว้ลูก ครับ
Warm.
อะไรนะ
Warm.
หิวข้าว
Warm.
ร้อนเหรอ
Warm.
ไม่ต้องมาไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวกลัวมด มดมันเยอะไม่ต้องเข้ามานะ เข้าใจไหมครับไม่ต้องเข้ามามดมันเยอะ มันสวยเกินแล้วมันมีมดเอ้ยอย่าเพิ่งมาอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นไม่ต้องมาแม่ตัดอยู่
Mama,
ครับ
Ma, ik heb warm.
ฮะ
Ik heb warm.
ก็ไปถอดตรงนู้นไป ถอดแล้วเอาไว้ตรงนู้นนะลูก
Oké.
ถอดแล้ววางไว้ตรงกระเป๋าแม่อย่าไปเดินเหยียบผักแม่ แม่ตัดไปเผื่อเพื่อนๆด้วยเนี่ยก็เลย ต้องตัดนานหน่อย เยอะนะ ตัดผักไปด้วย ตาก็มองดูลูกไปด้วยกลัวมันวิ่ง โอ้เยอะ เยอะจนไม่รู้ว่าจะตัดตรงไหนดี เยอะเกิน โอ้เหยียบอะไรวะ ขออนุญาตเหยียบไปโอ้มันเยอะเกินเหยียบนิดนึง ถอดเสื้อไว้ลูกถอดเสื้อไว้ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้เยอะเยอะ ผัก มาค่ะมาหาเก็บกระเทียมป่ากันลุย ตรงกลางเลยเนาะเห็นไหมไปมองหน่อยสิไปมองหน่อยสิครับมัวแต่เล่นมด ลูกชายก็เห็นมดก็สนุกเห็นแม่ไหมครับ
Ja.
<laughs> เก็บกระเทียมก่อน เดี๋ยวแม่ไปเก็บข้างหน้านู้นดีกว่าเนาะหันหน้ามาทางนี้เนาะ อู้เยอะมากนี่ มันดกมากก็เลย เอาแต่จีจีมันเนาะ มันเยอะเกิน ถ่ายให้เพื่อนๆดู กระเทียม
Oh. Oh my god.
อะไรโอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวเก็บไปฝากพี่น้อยดีกว่าเนาะ
I'm big.
เก็บไปฝากเพื่อน
Mama, ik heb een beest gevonden.
แต่มันไม่ค่อยอ้วนในตรงนี้มันดกมากมันเลยไม่ค่อยอ้วน ตรงนี้มันก็เยอะนะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆ เยอะเกินเก็บไม่ถูก เยอะไม่รู้จะเก็บตรงไหนดี เยอะเกิน นี่ค่ะกระเทียมออกดอกอย่างนี้นะคะเนี่ยดอกมันจะออกขาวๆนะคะ ต้นกระเทียม ต้นกระเทียม
Mama, de tent.
ค่ะ เนี่ยเทรนมาเลยลุง
Ja.
โอ้นี่ต้นกระเทียมค่ะออกดอกแล้ว
Mama, de tent.
เดินเลาะเดินเล่นมาก็มาเจอต้นสิงโตค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ต้นสิงโตเยอะมาก นี่ค่ะต้นสิงโต ที่มอนเคยพูดในคลิปนะคะเนี่ย มันจะขมๆ ถ้าเอาไปปรุงอาหารจะออกขมๆเหมือนแกงขี้เหล็กค่ะนี่สวยมากเลย นะคะต้นสิงโตนะเนี่ยดอกมันจะเป็นดอกสีเหลืองๆ รสชาติเหมือนขี้เหล็กเลยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายให้ดูเยอะนี่มันออกดอกหมดแล้วนี่ ดอกสีเหลือง โอ้ยระวังจักรยานนะกิ้งกิ้งอ่ะ เห็นไหมกิ้งกิ้งจักรยาน ถ่ายให้ดูเยอะแยะ ยังไงลูก ผักอยู่เนี่ยในป่าเนี่ยถ้าเก็บเยอะก็เยอะไป กินไม่หมดสมัติมาใส่เสื้อหนูได้ไหมลูกนี่เห็นไหม เยอะๆเลยนี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ไอ้ทางตรงนี้อันนั้นเป็นทางถนนรถนะคะ อันนี้เป็นทางจักรยานค่ะที่จักรยานขับ ทางอีกฝั่งหนึ่งตรงนั้นจะเป็นแค่รถยนต์ขับได้ทางจักรยานก็ต้องแยกนะคะ นี่ทางจักรยาน หลบหลบหน่อยหลบหน่อยจักรยานมา
Mama nog een pen.
<laughs>
Mama nog een pen.
ไหนไหนโอ้มาอีกแล้วมาอีกคันหนึ่งนะ ไปแล้วไปแล้วไป ยาวไปยาวไป
Maar daar komen die. Daar komen die.
รถไม่เยอะค่ะวันนี้เดินออกมาข้างนอกอากาศดี ถนนเงียบเมี่ยง โอ้จักรยานตะมัน เงียบมากมีรถคันสองคัน ติดไฟแดงเนาะ จักรยานมาตะมันหลบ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 ถอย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 มา ถอยมาแม่ถ่ายจักรยาน จักรยานมาแล้ว ถอยมารถมา ดูขวามือซิมีจักรยานไหม ไม่มีเนาะ ไม่มีจักรยานเนาะ รถทรัมไป รถทรัมมา นั่น อีกคันหนึ่งไปนู่นแล้ว อีกคันหนึ่งกำลังมานะคะ เพื่อนๆ นี่เขาเรียกรถทรัม ที่นี่เขาเรียกรถทรัม มันจะมีรางเหมือนรถไฟนะคะ วิ่งสวนกันไปสวนกันมา คนละรางนะ มันวิ่งคนละราง นะคะ รถนี้แหละที่มอนนั่งเข้าไปในตัวเมืองค่ะ ในเมืองหลวงนะคะ บางทีก็ขับรถไปเอง บางทีก็นั่งรถทรัมไปค่ะ เพื่อนๆ